ดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ในเดือนนี้นะคะ คนวันศุกร์อาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นงานใหม่นะคะ ลงทุนใหม่ๆนะคะ มีการลงทุนใหม่ๆ หรือเริ่มธุรกิจใหม่ๆนะคะ เอ่อ สิ่งเหล่านี้นะคะ ของคนวันศุกร์ที่เริ่มขึ้นมาใหม่อะไรก็ตาม จะสามารถไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่ติดขัดปัญหาอะไรนะคะ ธุรกิจของท่านดำเนินการไปได้เรื่อยๆนะคะ สำหรับคนวันศุกร์นะคะ ในส่วนของเรื่องการเงินนะคะ การเงินของคนวันศุกร์ เงินยังไม่ขาดมือยังมีเข้ามาให้ใช้เรื่อยๆ ถึงแม้ว่า ท่านจะมีปัญหาหรือท่านจะติดขัด ก็มีคนให้คอยคอยให้ความช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ สำหรับคนวันศุกร์นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินท่านจะสามารถผ่านไปได้นะคะ จะมีคนให้ความช่วยเหลืออยู่นะคะ และก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากคนท้องด้วยนะคะ สำหรับคนวันศุกร์นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากคนท้องนะคะ ในเรื่องงานนะคะ งานจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีนะคะ ไม่มี เอ่อ ไม่ติดขัด ไม่มีปัญหานะคะ ถึงแม้ว่า เอ่อ ท่านจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆ ก็มีคนคอยสนับสนุนให้ความช่วยเหลืออยู่นะคะ สำหรับความรักนะคะ ความรักในเดือนนี้นะคะ ก็ราบรื่นนะคะ ไม่ได้มีปัญหาร้ายแรงอะไร มีเกณฑ์ที่จะได้ท่องเที่ยวนะคะ เดินทางท่องเที่ยวกับคนรักให้ เอ่อ ความเติมความหวานชื่น เติมความรักให้กันและกันนะคะ มากขึ้น อาจจะมีคนรักอาจจะมีของขวัญ มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ท่านในเดือนนี้ด้วยก็ได้นะคะ สำต่อไปเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพของคนวันศุกร์ ก็ให้ระวังในเรื่องของระบบเลือด ระบบน้ำเหลืองนะคะ ท่านเดินทางไปไหนมาไหนก็ เอ่อ พก เอ่อ อุปกรณ์นะคะ ในการป้องกันยุงนะคะ ป้องกันยุงนะคะ เพราะว่าระบบเลือด ระบบน้ำเหลืองของท่านไม่ค่อยจะดีนะคะ ใน ในเดือนนี้นะคะ ระวังเป็นไข้เลือดออกหรือ เอ่อ เป็นไข้หวัดอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ สำหรับคนวันศุกร์นะคะ และแนะนำให้ ท่านนะคะ หมั่นทำบุญด้วยนะคะ คนวันศุกร์หมั่นทำบุญถวายสังฆทานเพื่อเสริมดวงชะตาของท่านด้วยนะคะ ดวงชะตาของท่านจะได้ดีขึ้นแล้วก็ จะได้เปิดดวงโชคลาภของคนวันศุกร์ด้วยนะคะสำหรับเดือนนี้ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจบ้านดวงมหาเศรษฐีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ